ก็มีกระแสข่าวทางสื่อบอกว่า ไล่บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ ถูกต้องไหม
ครับ
เออ บางคนก็ยังสงสัยว่า ไอ้การที่ไล่บิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ยเป็นคำสั่งใคร ผู้การจะบอกสรุปให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจเลยนะว่า ถ้าเกิด การที่จะสั่งให้ข้าราชการเนี่ย ให้ออกไล่ออกปลดออก ถือว่าเป็นวินัยอย่างร้ายแรง ถ้าเป็นวินัยร้ายแรงอย่างเอาฟันธงไปเลยคดีของบิ๊กโจ๊ก ผู้การบอกเลยครับว่าผบตรไม่มีอำนาจ กำหนดโทษ ได้เองนะ
ครับ
ผบผบ.ต่ายจะบอกว่าไล่ออกปลดออกให้ออกไม่ได้ เพราะกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจผบตรไว้ แต่กฎหมายเขากำหนดว่ายังไง ในกรณีเห็นว่าโจ๊กเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ย ได้กระทำความผิดวินัยร้ายแรง ผบ.ต่ายก็จะต้องตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมา เขาเรียกว่าคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษ
ครับ
โดยมีรองผบ.ทุกคนเป็นกรรมการ และจเรตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการ เมื่อกฎหมายเขากำหนดว่าผบ.ไม่มีสิทธิ์ที่จะสั่งลงโทษได้ ตนเอง ก็ต้องให้ตั้งกรรมการขึ้นมา เมื่อคณะกรรมการพิจารณาแล้ว เท่าที่ฟังข่าวก็คิดว่าคณะกรรมการ เสนอแนะการลงโทษที่ผบ.ต่ายแต่งตั้งคงจะเสนอความเห็นมาว่า ให้ไล่บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ แต่ผู้การบอกเลยนะว่าเรื่องวินัยที่ข้าราชการโดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกลงโทษถือว่าเป็นโทษทางวินัยที่รุนแรงที่สุดก็คือไล่ออก เพราะไล่ออกเนี่ยจะไม่ได้รับบำเหน็จความชอบ ใดๆทั้งสิ้น